Print Order เป็นการสั่งจำนวนภาพที่ต้องการอัดขยาย ฝังเอาไว้ใน DPOF File เลือกได้ว่าจะต้องการพิมพ์วันที่ในภาพหรือเปล่า และจำนวนภาพเท่าไหร่ การใช้งานนะครับให้เข้าไปที่ Playback Menu Print Order DPOF จะมีตัวเลือกก็คือ With Date ให้มีวันที่บนภาพ Without Date ไม่ใส่วันที่ในภาพ Reset All คือ Reset ค่าทั้งหมด เมื่อเลือก With หรือ Without Date เนี่ยหน้าจอจะแสดงภาพขึ้นมา ให้เลือกภาพที่ต้องการ กับจำนวนภาพนะครับ ตั้งจำนวนภาพสูงสุดได้ 99 ใบต่อ 1 ภาพ และเลือกภาพได้สูงสุดเนี่ย 999 ภาพต่อ 1 Memory Card โดยใช้ Focus Lever นะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้ตอบโอเค เมื่อเชื่อมต่อกล้องเข้ากับเครื่องพิมพ์ที่รองรับ DPOF หรือส่งภาพไปพิมพ์กับเครื่องพิมพ์ที่รองรับ DPOF เนี่ย เครื่องก็จะพิมพ์จำนวนภาพ แล้วก็วันที่ตามคำสั่งที่ระบุไว้ใน DPOF File